ส่วนต้น ส่วนเมล็ดถัดมานะครับก็เป็น Pink Diamond นะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็น pot แห่งความหวังนะครับ ก็เป็น Little Fairy นะครับผสมกับ เอ เอ ไทยผสมนะครับก็ ประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ก็สอง pot นี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องSuanSin Thin PuThaiนะครับ สำหรับ อี พี นี้แล้วก็จะมาสาธิตการเพาะเมล็ดแบบง่ายๆกันนะครับ เราไปดูเลยครับ ครับ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันเลยนะครับ แล้วก็มี กาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็มีกระถางแล้วก็มีพีทมอสนะครับ มีสไตล์เกิลจีนะครับออสโมโคสนะครับ เป็นปุ๋ย เพื่อการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้เป็นผงกันรานะครับ
Surprise, motherfucker.
บี วัน ก็จะ เร่งรากให้ ต้นที่เราจะเพาะนะครับ ก็จะมีโกคาวแล้วก็พิงไดมอนด์กับ ทับทิมสยามนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขอแนะนำครับควรมีถุงมือกับแมสนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีแมสนะครับ แล้วก็เรามาเริ่มกันเลยครับ เราจะเอา กันลากับ บี วัน ใส่น้ำเลยนะครับ กันลาใช้ชายหนึ่งซ้อนนะครับ ส่วน บี วัน เราใส่หนึ่งฝานะครับ บี วัน ก็จะช่วยให้เร่งการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็เร่งรากด้วยนะครับ จากนั้นเราก็เขย่าเลยครับให้มัน เข้ากันครับ หลังจากที่เราพักไว้สักสิบห้านาทีแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่เมล็ดกันเลยนะครับ เราก็จะโรยให้ทั่วๆกระถางเลยครับ อัตราการงอกก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ กับพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กับสภาพอากาศต่างๆครับ รวมถึงความชื้นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นทับทิมสยามนะครับที่เรา ก็ติดป้ายไว้นะครับ ก็กันลมครับ ส่วนต้น ส่วนเมล็ดถัดมานะครับ ก็เป็น Pink Diamond นะครับ โรยให้ทั่วเลยครับ ส่วนเมล็ดถัดมานะครับก็เป็น คาวนะครับ ส่วนถุงเราก็จะเก็บไว้ใช้ต่อนะครับ ครับหลังหลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วนะครับ ก็วางไว้ที่ แดดรำไรนะครับ หรือวางไว้ชั้นสองครับ ที่ที่ไม่มีแดดนะครับ ถ้าวางไว้ที่มีแดดจัดนะครับ ก็ทำให้เมล็ดนะครับ สุก แล้วก็เป็นตะไคร่ได้นะครับ ก็เราจะมาแกะถุงเพาะเมล็ด เมื่อปีที่แล้วนะครับ อีกเส้นหนึ่งที่เรายังไม่ได้แกะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยกันเลยนะครับ ถุงแรกเลยนะครับ ตัดไม่เข้า โอเคนะครับ แล้วก็ จะมาดูกันเลยครับว่าแต่ละพอร์ตเป็นยังไงครับ
Surprise, motherfucker.
พอร์ตที่สองก็สีเขียวเหมือนกันครับ ก็มี เริ่มมีสี
น้ำตาล
น้ำตาลออกแล้วบ้าง อันนี้ก็ เอส โอ เอส เหมือนกันนะครับ อันนี้ด้วยครับ อันนี้ก็ด้วยครับ และส่วนพอร์ตนี้ก็ น่าจะเป็น เอส เอส เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ สีเขียวเหมือนกันครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นพอร์ตแห่งความหวังนะครับ ก็เป็น Little Fairy นะครับ ผสมกับ เอส โอ เอส นะครับ ผสมก็ ประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ก็สองพอร์ตนะครับ ลักษณะก็มีความเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ มันก็สมกับการรอคอยนะครับ โตขึ้นก็จะเป็นไงเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะเอาไปเทนแดดครับประมาณสัก สามสี่ เดือนครับ ถ้าเรามีเวลาเราก็มาแยกปลูกใส่กระถางอีกทีนะครับ นี่ก็เป็นต้นแม่ของไม้ที่เราเพาะเมล็ดไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ต้นแม่ก็ให้ฝักแล้วครับ เราก็ผสมกับพิงไดมอนด์นะครับ ถ้าใครสนใจเมล็ดก็ติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะครับ ต้นแม่เขาก็เริ่มให้หน่อแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูเลยนะครับ ว่าต้นกับต้นแม่กับต้นลูกนะครับ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดที่ชื่นชอบ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ